วันนี้เรามาอยู่กับนี่เลย Alphard 2คันนี้บอกเลยว่าหน้าตาเหมือนกันเด๊ะเลยแต่ราคาต่างกันประมาณเกือบ1เท่า แตกต่างกันไง เดี๋ยวพาไปดู เริ่มที่คันแรกนะครับ อันนี้ Hybrid E4 SRC Package นะครับ ปี 2016 ไมล์เพียง 170,000 กิโลเท่านั้น ภายในคันนี้นะครับก็เป็นสีครีมนะฮะ บอกเลยว่าหรูหรามาก สภาพเบาะนะครับค่อนข้างสวยแต่ก่อนส่งงานนะครับ เดี๋ยวเราสปาภายในให้ ส่วนภายนอกนะครับ ข้างหน้ากระจังหน้าคันนี้บอกเลยว่าแปลงหน้ามานะฮะ สวยงานเนียนแน่นอน ฝากไว้ด้วยนะครับกับคันแรก1.39 ล้านมาดูคันที่ 2 กันเลยฮะ คันนี้บอกเลยว่าแพงกว่าคันนู้นเกือบเท่าหนึ่งคันนี้เปิดอยู่ที่2,590,000 บาท หน้าตาเหมือนกันเป๊ะเลยเห็นปะแต่คันนี้เป็นรถปี 2022 นะฮะ รถเพิ่ง 3 ปีที่สำคัญคือไมล์60,000 กิโลแท้ ภายในคันนี้นะครับ ได้เป็นเบาะมิกกี้เมาส์สีดำ บอกเลยว่าสำหรับคนที่ชอบพิมพ์นิยมนะรถสีขาวเบาะมิกกี้เมาส์ดำ คันนี้ได้เป็นล้อแม็กปัดเงาเรียบร้อย ถ้าไม่สบายใจเดี๋ยวเราแถม warranty ให้ด้วย ซ่อมศูนย์ 2 ปี อย่าลืมนะครับ 085-250-4444 นะครับ หรือ Line @300_garagelife นะครับ